อันนี้ก็อยู่ที่วัดปวกเกตนะครับ ผมอยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ นี่มาเที่ยวทำบุญไหว้พระนะครับ ผม นี่จะจะพาไปชมด้านในโบสถ์นะครับ นี่เป็นโบสถ์สีทองนะครับ นี่ โบสถ์สีทอง สวยมากนะครับ ผม ก็ อยู่เส้นนะครับ ติดเส้นสุขุมวิทนะครับเลี้ยวขวา นี่จะไปจันทบุรี ด้านหน้าซ้ายมือจะเป็น ตัวเมืองระยองนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็มาไหว้พระนะครับ นี่กำลังอันนี้เป็นเรือนะครับ ผมเรือหงส์นะครับ ผม นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาไป ชมด้านในโบสถ์นะครับ โบสถ์สีทอง นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวไปลอดใต้ท้องโบสถ์นะครับ นี่เข้ามาด้านใน
รอดโบสถ์จากหนึ่งรอบถึงห้ารอบเชิญกราบขอพร รอบที่หนึ่งขอให้รอดปลอดภัย